พ่อน้อยพร้อมไป
โอเค
โอเคยัง
เย่
เอาแล้วนะ
โอ้
เอาโอเคเลยเด้อ
โอเค
อ่ะ หนึ่งสอง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพอกันอีกแล้วนะครับนอกกับพ่อน้อยวัวถูกนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดสิบเก้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็ถือว่าเห็นอยู่นี่นี่เป็นงัวไม้แทบจะทั้งหมดนะครับพี่น้องครับมี
โอ้ยอยากลักหญ้ากองนี่ให้งัวกินเด้
อ่าคู่เก่าอยู่คู่เดียวนะมั้งครับพี่น้องครับงามพร้อมเด้อมื้อนี้สิลดราคาให้เลยว่าซั่นว่า อ่าแล้วก็มีที่เด็ดชุดตั้งฟาร์มชุดนี้นะครับเด้อพี่น้องครับเป็นงัวสาวสามโตนะครับเนาะพร้อมกับอ่างัวแม่ลูกงัวทองนี่มาไม่หลายแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์มื้อนี้มีมาให้อยู่สามโตอยู่เด้อครับพี่น้องชุดเมื่อกี้พ่อพันธุ์ไปหมดเลยเด้อครับเด้อนี่อีกตัวหนึ่งก็สีแดงแจ่มๆเลยนะครับเนาะเอา อี พี นี้นะครับเนาะผู้ใดสิถึกใจตัวใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันพิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะงัวทองกับมีตาโตใหญ่ๆครับพี่น้องยืนเลี้ยงไล่กันอยู่นี่งัวทองนี่กับมาไม่สุดโตได้อพี่น้องครับเอาอยากได้ตัวใดก็มาเบิ่งเอาไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะ เออนี่นะครับ อ่ะนี่คุณพ่อไหนเรายืนถ่ายที่ไหนอยู่เอาโบกมือหน่อยสิเอออากาศเป็นไงครับมื้อนี้
อากาศสดชื่น
สดชื่นมาสั่นมาพี่น้องเอาราคางัวจังไปหูพร้อมกัน
สวัสดีครับบุญยูครับ
ครับผม
อ่าผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์บุญสู้นะครับเด้อครับ
อ่ะ
เอฟ ซี พอหน่อยครับ เอฟ ซี บุญสู้นะครับเด้อ
ครับผม
ครับมีใบรับประกันครับ
อันนี้ยื่น อันนี้เป็นใบรับประกันเนาะ
ครับ
ซึ่งว่าอยู่นี่จากอ่าพ่อน้อยนี่มีใบรับประกัน
ครับ
ขาทกขาถอนสิบห้ามือประกันสี่โค้งสุดประกันมดลูกออกสิบห้ามือประกันทองภายในสิบห้ามือให้ตรวจนะครับประกันหางดอกตลอดชีวิตนะครับเนาะ
ครับผม
เออ นี่นี่นะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ครับ
เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์เอาพอหน่อยถือไปเดี๋ยวผมสิบอก กะขาดลายเซ็นนะครับเด้อ
โอ้ลายเส้นลายเส้นลายเส้น
พอหน่อยลายเซ็นพอไปเซ็นมาที่หลัง
เออเดี๋ยวค่อยเส้นเส้นเส้นตลอดอยู่แล้ว
ไปเซ็นมา ครับผมเบอร์แรกเบอร์หนึ่ง
เบอร์แรกครับเบอร์แรก
เบอร์แรกถือว่าเป็นงวดตัวใหญ่นะครับเนาะ
เบอร์แรก ง่ายสูงร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบอันนี้จัดเบาๆให้เลยนะพอหน่อยเบอร์แรกนี่
อืม จัดเบาๆเลยนะครับนะจัดเบาๆเลยตัวนี้
อันนี้ประกันท้องเนาะ
รับประกันท้อง บี แอล โลโจ้
เออ เบียว
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วเด้อพี่น้องลูกที่ไหนครับ
ครับ ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเอาจัดเบาๆให้นะครับตัวนี้
สามสิบแพงป่ะครับ
สามสิบบ่แพงแต่ว่าเอาตัวแรกเปิดแหกหมานแหงงั้นเนี่ย
ตัวแรกแหกมัน
ครับผม
ยี่สิบเก้า ส่งฟรีร้อยโลต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกส่งฟรีร้อยโลเปิดยี่สิบเก้านะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อันนี้คืองัวตัวใหญ่ท้องกับ วี แอล นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่ซึ่งว่าจากพอน้อยรับรองครับพี่น้องครับได้งัวทองชัวร์ๆคือตรวจให้แล้วเนาะ
ครับ รับประกันท้องตรวจให้แล้วครับผม
ตรวจให้แล้วนะครับพี่น้องเออนี่นะครับเป็นงัวโบดเด้อพี่น้อง
ครับผมตรวจให้แล้ว โบ๊ทครบเครื่องครับ
โครงสร้างใหญ่ลึกดีอยู่แล้วก็ลักษณะเบื้องนี่ก็ถือว่าเป็นงัวเชื่องๆดีครับพี่น้อง
เชื่องเชื่องหูหูครับ
อันนี้คือผมมันเพิ่งยางมาถ่ายคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่
บอกยางยางกับบอกยุดยุดครับ
เออบอกยางยางบอกหยุดหยุดว่าบอกยิ้มกันนะพอยิ้ม
อ่ะยิ้มสิ
เออยิ้มสิ
ไหนสิลูก
เออ
ยิ้มสิลูก
เอออ่ะนี่เออนั่นแหละพี่น้องอ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกเป็นว่าบวชเอาเบิ้งท่าเดินพี่น้องบัดนี้
เดินเดินที่ลูกเดินเดิน
ดูท่าเดิน
เออเดินเดินเดิน
นี่ หางลามดีเอาเดินอีกลูก
เดินลูกเดินเดิน
เออนี่
อืม
โอเคเอาเบิ้งท่านี่ เอาเบิ้งมุมนี่เบิ้งความสมส่วนนะครับนอกตั้งหลังตรงสำใดให้เบิ้งเอามุมนี่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับนี่เล็บเป็นเหียนอยู่ท้ายให้เบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม
สวยสวยครับสวยสวย
นี่หูสันรามันตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ
สูงร้อยห้าสิบครับผม
หลักสองครับพี่น้องไส้ร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับนี่
ครับ
เอาอันนี้แค่ตัวแรกเนาะ
ตัวแรกครับ
ตัวที่สองตัวไหนครับ
ตัวที่สองนี่ครับ
เอาหนาๆเลยบ่
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ซื้อยังก่อน
ปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย
เออ
เออยังบอกว่านี่ผมดีเขาไปไทยให้เบิ้ง
เออปุ้มปุ้ยเอาไป
อ่ะ
ปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ยย่างหนาได้พี่น้องเด้อตัวนี้
ยังหนาครับ ท้องช็อกโกแลตเจ็ดเดือน
หนา ท้องช็อกโกแลตเจ็ดเดือน
ครับผม สูงร้อยสี่สิบหก
ลูกใด ร้อยสี่สิบหกตัวนี้หนาบักคักเลยพี่น้องลึกพร้อม
ครับผม สาวท้องแรกครับ
สูงร้อยสี่สิบหกเป็นงัวสาวทองแรก
ครับผม
เบิ้งมุมนี่อ่ะเบิ้งหลายๆมุมใส่กันเอา
ปุ้มปุ้ย
สูงใหญ่หนานะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่แหละ หูสันๆขอบหูดำบดจัดนี่เบื้องหนังคอ
ครับ
ปุ่มปุ้ยแข้งขาดำเออเดี๋ยวจะพาเบื้องราคาปุ่มปุ้ยนะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะหนาใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ ปุ่มปุ้ยนี่เท่าใดพ่อน้อย
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้านะครับต่อรองได้นะครับเนาะเออ
ครับผม ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
หันไปทางหันไปทางพ่อน้อยผลลูกเออนี่
อันนี้
นี่นะครับเด้อสามหมื่นห้าต่อรองได้ผู้ใดมักหนาๆแบบนี้
เสิร์ชหน้าหน่อยลูกเสิร์ชหน้าหน่อย
เดี๋ยวหางจังเบิ้งนะครับ
เออ ครับผม
เออมีตำหนิตรงไหนให้พ่อน้อยบอกเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับถ้าบ่มีไอ้บ่ได้เว้าถึงก็แสดงว่าบ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง
ผมตำนี้ครับ
หรือใครสงสัยยังถามเพิ่น ปูปุ้ยนี่ค้นหางใหญ่ดีนะครับเนาะ
ครับผม
เออถือว่าถ่ายเต็มนี่แหละเงาหาง
ตายเต็มดี
ใหญ่ๆเอาไปอีกลูก
ครับ เดินลุกเดิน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 
เออนี่เบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปุ่มปุ้ยยืนเทียงกันโอเคอ่ะ
เออเดิน เออเดินเที่ยงโอเค
นี่ ปุ่มปุ้ยยืนเทียงอันนี้ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ต่อได้ครับ
สามหมื่นห้าหนาใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนมบติงเป็นสาวทองแรกตัวอย่างใหญ่
อ่า ครับ
มาใหม่นะครับพี่น้องเออนี่แหละ
ครับผม
พ่อได้ว่างามบ่
งาม
เออนี่งามบ่สั่นพี่น้องเอ้า
งามครับ
พี่น้องว่าพ่อต่อบ่ครับผม
พอตัวครับ
เออพ่อต่อนะครับนี่ อ่ะ
หน้าสวยๆบดบด
ต่อได้เด้อต่อได้เด้อพ่อหน่อยเด้อ
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
เออนี่นะครับเนาะเอามึงเอาแค่ตัวสองนะครับพี่น้องครับ
อืม
นี่นมกับบ่ติงดอกนี่หางเป็นปุ่ม
อ่า บอติงครับบอติง
นะครับเนาะ นี่เบิ้งทายยางนะครับอ่ะเบอร์สองดูกุมไกลๆนะครับเนาะเออ นี่สองเบอร์แล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เบอร์สาม
เบอร์สามสาวทองแรกครับ
ตัวนี้ เป็นงัวสาวทองแรกนะครับเด้อ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ท้องหุดตั้นเจ็ดเดือน
เออสูงร้อยสี่สิบเจ็ดทองฟุตตันเจ็ดเดือน อันนี้เป็นสาวทองแรก
ครับผม
ตัวนี้สีแดงเข้มนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนั้นปุ่มปุ้ยตัวนี้มีซื้อไป
บอไม่ซื้อครับ
ตั้งให้ตัวนี้เลยเอาซื้อมาตัวนี้
น้องสวย
เออน้องสวยนะครับเพราะว่าเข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 างามด้วยพี่น้องเด้อ
เออ น้องสวยเออ เออ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนี้เปิดราคามาครับ
มองเอาเลยออกคารถเองสามสิบสองครับ
สามสิบสองออกคาราเองพี่น้องครับโอ้ยลูกเหรียญพุ่นหลายตัวตัวนี้พี่น้องเอา
ครับ เออ ครับผม
ออกคาราเองสามหมื่นสองได้ตัวใหญ่เอา
ครับผม
จะไล่ให้เบิ้งทายางทาเข่าขาจักหน่อยนะครับเนาะ
เดินลูกเดินเดินเดิน เดินลูกเดิน
นี่นะครับเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะสีแดงเข้มดีนะครับพี่น้อง
เดิน ครับเดินดิลูกเออเดินเออเดินก็เป็นครับ
เออนี่ นี่นะครับเด้อถ่ายนะครับเนาะ
เออครับ ไป
เออนี่
เออเอาหันมาที่เออ
เออ นี่เบื้องทางซ้ายเอาสามสิบสองบ่เอาจังสี่ก็เสียจังใดแต่พี่น้อง
แดงดีดี ครับผม
ตัวจริงนี่สูงใหญ่แดงเข้มนะครับแล้วก็โบดเข้มพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม โบทเข้มครับผม
นี่ โบดเข้มด้วยนะครับนี่ เออขอบหูดำโบดแข้งขาดำเล็บบ่มีปัญหาครับผม อ่ะนี่แหละบ่ปานบ่ดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เออ
อืม
นี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้ง
ดังทองนิดนึง
เออนี่นะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งนะครับเนาะนี่เบิ้งทุกข้าง อ่ะ
นั่นลูก
นี่นะครับ
มานี่ลูก
สามตัวเราผู้ใดอยากจะยก อยากจะยกชุดงอท่องไปมีพิเศษให้นะครับพี่น้องต่ออยากได้สองตัวสามตัวนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะนี่มาเบิ้งเอานะครับเนาะ อ่ะเอาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะ
อันนี้ดิ
เลือกเอา
โอ้
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวที่สี่ครับพี่น้องครับ ตัวที่สี่นะครับเนาะเออ
ไปลูก อ่ะไป
ตัวที่สี่ตัวนี้ก็ใหญ่ใส่ร้อยห้าสิบ
ตัวที่สี่ครับผม
ถึงถึงถึงร้อยห้าสิบบ่นี่
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับพี่น้องตัวใหญ่หนาลึกอ่ะทายางกะ
ครับผม ท้องเค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือนขาบ่ทกบ่ถอน
ครับผม ครับผม
พวงหางยาวดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเนาะ เออ นี่ เค เอฟ สามลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเด้อโอเคอ่ะนี่มาเบิ้งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะตัวนี้พ่อได้เปิดเท่าไหร่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าอันนี้ต่อได้เนาะ
ส่งฟรีร้อยโลต่อรองได้อีกครับ
ต่อได้อีกเด้อพี่น้องครับเออท่านในแม่นมองเอาเด้เนี่ยสามสิบห้านี่ก็ได้
ครับผม บ่ท่านมองเอาครับอืม
อ่ะ ตัวนี้ผู้ใดหาแม่บอกไก่ตัวยาวๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบิ้งตัวนี้ใหญ่ลึกดีพร้อมคือกันนะครับเนาะ
รับประกันท้อง
เดี๋ยวสิพาเบิ้งทั้งหน้านะครับเออตัวนี้หนาหนานกนกดีแล้วก็บดดีถุงเท้าดำนะครับพี่น้อง
ครับ หน้าบดบด เออ
อ่ะถุงเท้าดำๆนะครับเนาะก็สิยาง อ้อมเบิ้งทางไทยนะครับเนาะ เออนี่ โอ้เงาหางก็ถือว่าใหญ่เยอะดอกครับผม ผู้ใดนะเพิ่นขี่รถมาอย่าง
เพิ่นมาเบิ่งงัว
เพิ่นมาเบิ่งงัวให้เพิ่นถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
เออ ไปถ่ายยูนเลย
ถ่ายอยู่พุ่นเนาะเออนี่
เออ
<laughs> เอาตัวนี้ใหญ่ยาวดีครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางเบิ่งหางหางนี่ลากดินนะครับเด้อ
เออ
ลากดินเลย อ่านมกับบติงหรอกครับผม
ลุงมาติงครับ
อ่ะ อยากได้ตัวนี้ก็มาเอาครับ นี่แหละสามสิบห้าตัวนี้งัวทองได้ในตัวบักใหญ่เด้พี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งความสมส่วนมุมนี่นะครับ
ครับตรงไง ครับ
อ่ะนี่ อ่ะนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บเบิ้งทุกส่วนนะครับพี่น้องเด้อ ทุกส่วนเล็บ นี่เบิ้งมุมสูง
ตรวจท้องให้แล้ว
อันนี้เบอร์สี่ตัวเนาะ
เบอร์สี่ครับ
อ่ะพี่น้องครับมาดูงัวทองหมายเลขหาครับตัวนี้หางใหญ่ครับเด้อพี่น้องครับตัวใหญ่เอาตัวนี้ท้องกับพ่อไอ้พ่อใดพ่อน้อย
ครับผม ท้องกับอาปาเช่ท้องสามเดือนกว่าครับ
อาปา
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าทองอาปาเช่สูงสูงเท่าไหร่ก่อน
ครับผม สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
สี่สิบห้าบวกบวก
ครับ
อ่ะหนาโหนกนะครับเด้อตัวนี้เด็ดคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไล่ให้เบิ้งอ่าทายยางเบิ้งเงาหางนะครับพี่น้องครับนี่ถ่ายใหญ่ๆเลยตัวนี้นะครับ
ครับ
ผู้ใดหาแบบนี้อยู่สีด้านซ้าย
ครับ
บ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวจะอ่ะหล่อเบิ้งทางหน้านะครับพี่น้องครับนี่ดูหน้าตานะครับเนาะ
ครับผม
ใหญ่เด้อครับตัวนี้พี่น้อง นี่เอาหางใหญ่ๆ
สวยๆ ครับ
อ่ะนมกับบติงนะครับผมเดี๋ยวจะอ่าถามราคาให้นะครับตัวนี้พ่อนายเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ครับผม เปิดไว้สามสิบห้าครับส่งฟรีร้อยโลต่อรองได้อีกครับผม
สามหมื่นห้าซ้ำกันเนาะ
ครับผม
สามหมื่นห้าซ้ำกันเด้อพี่น้องครับเอาตัวนี้กับตัวนั่นนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออนี่หมายเลขสี่หมายเลขห้ากับสามสิบห้าคือกันครับพี่น้องตัวบักใหญ่หางบ่ดอกบ่แซมเบิ่งความสมส่วนมุมนี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ สำหรับงัวทองนี่ก็ถือว่ามีตาหนาเอาทูเบอร์เลยครับมาห่อนหาเบอร์แล้วพี่น้อง
ครับผม ครับผม
อ่ะเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับอ่ะนี่เบิ่งถ่ายยางอ้อมๆนะครับพี่น้องเด้ออันนี้คือสิไรเห็นเบิ่งถ่ายยางเด้อพี่น้อง
ครับผม ไปลูกไปเดิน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 หน่อย
เดินอีกลูกเดินอีกเออฮะ
เดินหน่อย
นี่ นะครับเบิ่งแผ่นหลังเอา
เออ เสียกมันเจาะเสียกมันเจาะ
นี่นะครับเด้อ
อืม
อ่ะ นี่ผู้ใดมักตัวใหญ่ครับพี่น้องครับมาเอา โบดบักคักเลยตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะนี่งวดทองกัดน่าจะมีอยู่หาเบอร์นี่เนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ้งอ่า
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับพี่น้องครับนี่เอาเด็ดๆนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นี่ตัวบักใหญ่เดี๋ยวพาเบิ้งแม่ลูกครับ
ครับ
อ่ะ
แม่ลูกตัวผู้
แม่ลูกตัวผู้แดงๆครึ่งๆนี่แหละครับผม
ครับ ครับ
นี่เอานี่ตัวแม่เพิ่น
แม่สูงร้อยสี่สิบสองลูกพริกแดงสามเดือนครับ
ตัวนี้ลูกพริกแดงสามเดือนแม่สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
ลูกนี่แดงหนาย่างคักนะครับ
ครับผม
อันนี้แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
อันนี้แม่ท้องว่าง
แม่ขึ้นแล้วบ่เกินยี่สิบมือก็ได้เซิงครับผม
อ่ะแม่ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ
พอมันขึ้นแล้วผมบ่ได้ผสม
แม่ท้องว่างเอาใหญ่ดีอยู่ลูกก็งามดีได้อแหละครับผมนี่ครูนี่
ครับผม ครับผมทำเขาให้แล้วครับ
เฮ็ดเขาให้แล้วเด้อครับเด้อ
อ่าใครจะเป็นพ่อพันธุ์
อ่ะนี่เบื้องเลี่ยมตัวลูกครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อ่ะตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เอาอยากได้กะมาเอาครับผมเดี๋ยว
ครับผม
อ่าครูนี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ ออกคารถเองสามสิบสองครับผม
สามหมื่นสองออกค่ารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สามหมื่นสอง ออกค่ารถเอานะครับเนาะ
ครับ
สามหมื่นสอง ออกค่ารถเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเอา เดี๋ยวสิพาเบิ้งนะครับ นี่ นาสิยางอ้อมๆให้เบิ้งนะครับเนาะ สามหมื่นสองพี่น้อง อ่ะอยากได้ตัวนี้ก็ มาเอาครับตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ตำหนิไม่มีครับ เดี๋ยวลูกแม่ลูกสิอ่าต่อต่อไปสิเป็นครูใดนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งนะครับเนาะเอา สามหมื่นสองออกค่ารถเองนะครับเนาะ อ่ะ นี่คู่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับนี่
ครับผม
เอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่กับมาเอาเลยนะครับอ่ะคู่ต่อไปคู่นี้เนาะ
คู่ต่อไปครับ
เออคู่ต่อไป
แม่สูงร้อยสี่สิบสาม
อันนี้เป็นลูกตัวเมียเด้อครับเด้อ
ครับ ลูกพริกแดงสองอาทิตย์
อ่ะลูกพริกแดงสองอาทิตย์
ครับผม
อ่ะนี่แม่สดลูกสวย
ครับผม
ตัวเมียเด้อครับลูกเพิ่น
ครับผม
อันนี้เบิ่งเราเป็นงวดลูกแรกเนาะ
ครับผมหัวลูกแรกครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สิบสามอ่ะคู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม อ่าออกคะแนนเองสามสิบสองครับผม
สามสิบสองออกคารถเองนะครับเด้อ
ครับผม
อันนี้แม่สดลูกสวยอันนี้คือลูกเพิ่งเกิดไม่ซื่อๆนะครับพี่น้องแต่ว่าเห็นเห็นหนอกได้เพิ่นตั้งๆนะครับเนาะ
เกิดไม่ซื้อครับ อืมครับผม
นี่ หนอกตั้งๆเลยนะครับอ่ะนี่หน้าตาเพิ่นนะครับลูกของหางง่ายดีด้วยพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับ
อยู่น้ำกันนี่แหละเมียลูก
แดงเข้มนะครับเนาะ
ยังเข้มเข้ม
แดงแดงเข้มๆเลยอ่ะ
อืม
เป็นเอ่องัวเครื่องบดนะครับเนาะ
อืม
นี่เด้ออยากได้กะมาเอาครับพี่น้องครับครูนี่นะครับเดี๋ยวครูต่อไปเพื่อจะ
ครับผม
เปิดตัวไหนนะครับเนาะอ่านี่สามสิบสองนะครับครูนี่ก็ได้
ครับผม
อ่ะครูต่อไปนะครับจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะนี่เด้ออ่ะนี่อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะเออเอาพี่น้องครับวันนี้กะสิพามาเบิ่งคู่ต่อไปคู่นี้ต้องบอกว่าลูกหน้าหนาเด้อครับเด้อคู่นี้ลูกพอ
ครับ คู่ที่แปด
ลูกพอไหนจักเดือนละครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบลูกช็อกโกแลตสามเดือนครับผม
ลูกช็อกโกแลตสามเดือนนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบอันนี้แม่ทับไปครับ
ครับผม ครับ แม่ท้องว่างครับ
อันนี้แม่ทองว่างเด้อพี่น้องครับอันนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ครับ ลูกที่สองครับตัวนี้
ลูกที่สองนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ลูกต้องบอกว่าย่างหนาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาพอไหนเอาราคาคู่นี้มาครับบัดนี้
ออกคารถเองยี่สิบเก้าครับ
อ่ะสองหมื่นเก้าพี่น้องคู่ใหญ่ๆนี่แหละออกคารถเอา
ครับ
นี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกตัวนี้นะครับเด้อ
ครับ
เบิ้งผลงานลูกเหงาหางใหญ่ๆลูกตัวย่างแข็งแล้วก็อันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวเมียครับตัวเมีย
งวลูกที่ไหนครับนี่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องเด้อลูกตัวที่สองนะครับเนาะเออนี่นะครับนี่อ่ะนี่เบิ้งแม่เพิ่นใส่ร้อยสี่สิบเป็นลูกตัวที่สองนะครับเนาะเดี๋ยวสิยางอ้อมๆให้เบิ้งเบิ้งแผ่นหลังโตลูกเด้อครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้คู่นี่ก็สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้านะครับเนาะเออนี่แหละแข้งขาดำๆบ่มีป่านบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งหน้าเบิ้งไหล่นะครับอ่ะทีเด็ดเลยนะครับเด็ดบ่มีปัญหาตำนี้ยังบ่มีดอกพี่น้องอ่ะนี่อยากได้ตัวใดก็
ไป
มาเลือกเอาครับพี่น้องนี่แหละงัวสองหมื่นเก้าเป็นไงพี่น้องครับ
ครับ
ตัวบักใหญ่เลยนะครับเนาะเออนี่เด้อสีเพิ่นอ่ะนี่มึงลูกอ่ะลูกเดินดิอ่ะ
เดินลูกเดินไปดิเดินเออโอ้เดินก็เป็นบัด
เออนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกชัดๆอีกทีหนึ่ง
เออ
สองหมื่นเก้าได้ซ้ำใดนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่อ่ะนี่นะครับเด้อตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวครูต่อไปสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งกันนะครับอ่ะนี่เด้อ
ตัวที่เก้า
อ่ะเบิ่งเอาคู่นี่สองหมื่นเก้าในผมแนะนำเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเบิ่งเบอร์ต่อไปเป็นลูกโตแม่นะครับเนาะ
ตัวที่เก้าครับผม ลูกตัวเมีย
เออราคาแบบมินิมินิให้นะครับพี่น้องอ่ะ
ครับผม อืม
ลูกโตแม่
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวก
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวกนะครับเนาะเออนี่
ครับผม ลูกสูงร้อยสิบลูกณเดชน์
ลูก ลูกณเดชน์สูงร้อยสิบนะครับ
ครับ สามเดือน
สามเดือนแม่ร้อยสามสิบห้าแม่ทับไปครับ
ครับ ครับผมแม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เออนี่เอามาเบิ้งคู่นี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่
ส่งฟรีร้อยโลยี่ห้าครับ
สองหมื่นห้าคู่นี่ส่งฟรีร้อยโลพี่น้องเป็นไง
ครับผม
ง้อพ่อนายเป็นเตาซูเบอร์นั่นแหละพี่น้องครับผู้ใดมักเบอร์ใดเรียกก็เลยตามงบนะครับนี่ทั้งสองหมื่นห้านะครับพี่น้องได้นี่
ครับผม ครับผม ครับ
ผู้ใดมักสีก็สองหมื่นเก้าคู่ใหญ่ๆพุ่น
ครับผม
อ่ะนี่ใส่ร้อยสามสิบห้าเป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ นี่เด้องัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ นี่มมติงอ่ะงัวยังสดๆดีอยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะเดินอ้อมให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่เลือกเอา คู่ใดนะครับลูกโตใหญ่หลังแตกดีอยู่เด้พี่น้อง
หลังแตกดีครับสวยๆแคนนันตัน
เออ นี่เบิ้งแผ่นหลังลูกเพิ่น นะครับ
พ่อน
นี่แขนดี
แคนนันตัน
เบิ้งแผ่นหลังเอา
อืม
สองหมื่นห้านะครับเนาะ
ครับผม
สองหมื่นห้าจะพาเบิ้ง
โอ้โอ้เพิ่นขึ้นแล้วแม่สิขึ้นแล้ว
นะครับ นี่ นี่นะครับเด้ออ่ะแม่เมื่อกี้ก็ยังสิขึ้นเห็นเนาะ
อืม ครับผม
เออนี่นะครับพี่น้องเอ้านี่แหละ เดี๋ยวนะสองหมื่นห้า
ครับ
อ่ะเงาหางลูกก็ใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะ เออนี่แหละอีกคู่หนึ่งนะครับ เลือกเอา
อืมไปใส่
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องมักตัวไหน
เขา
เลือกเอานะครับเนาะ นี่ เบิ้งมุมกว้างๆเอา คู่ต่อไปโอ้เป็นลูกคนนี้พี่เต
ครับ ลูกมันพี่ไป
เดี๋ยวให้อะไรมาเด้อครับพี่น้องเด้อพอดีงวหน่อยมันหลายนะครับเนาะ
ไปลูกมันไป ไป
เรายังมีชุดตั้งฟาร์มแล้วก็มีอ่าพ่อพันธุ์ให้อยู่นี่
ครับ
อันนี้แม่บักแม่บักใหญ่นะครับเนาะ
แม่สูงร้อยห้าสิบ
แม่สูงร้อยห้าสิบ
ลูกสูงหนึ่งร้อย
แม่สูงร้อยเซนไอ้ลูกสูงร้อยเซนนะครับ
ครับ ครับผม
เออ นี่อันนี้แม่ใส่ร้อยห้าสิบ
แม่นครับ
แม่โบโตใหญ่โตลึกดี
ครับผม
ลูกพ่อได้ครับ
ลูกแดงใบเล่สองเดือนครับ
แดงใบเล่ประมาณสองเดือนนะพี่น้อง
ครับผม
เออแดงใบเล่ประมาณสองเดือน
ครับผม
เออนี่เอาคู่นี่ครบใหญ่คือกัน
ครับผม
คู่นี่เปิดไปพ่อน้อย
ออกคารถเองสามสิบสามครับผม
โอ้สามสิบสามพ่อเอาคือกันเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นสามอันนี้ออกคารถเอา
อืม ครับ
บ่ให้ต่อนะครับบอกมาเอาเลยนะครับเนาะ
เออมองเอาเลยครับ
ขันห้องไปห้องไปสามสิบเก้าเรารถนี่
ครับผมเออขันห้องไว้สามสิบเก้าครับ
หรือหรืออยาก หรืออยากเอาแบบตัว
<laughs>
<laughs> พ่อน้อย
ฮะ
สิเปิดเอาสามสิบสามมาเอาเล่นบ่
มองเอาแต่ว่าขันห้องหอยต่อสามสิบเก้า
สิห้องสามสิบเก้า
เออ
เออเอาจังสิเลยพี่น้อง
<laughs>
ขันห้องสามสิบเก้าบางคนต่อใช้สามสิบห้าดิเนี่ย
เออ
อันนี้เอาสามสิบสามให้เลยครูนี่ใหญ่
เออให้เลย ขอเขาเองครับผม
อันนี้ตัวใหญ่นะครับใส่ร้อยห้าสิบ
ไงครับสูงร้อยห้าสิบครับ
ออกรถเอาลูกตัวแม่นะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับลูกตัวเมียครับครับผม
เออบ่มีตำหนิเอาเบิ้งแม่ก่อนนะครับเบิ้งจะชัด
ไปลูกไป
นี่ใหญ่ๆลึกๆนี่แหละนี่ เอาหาใส่ได้พี่น้องครับลูกตัวแม่ใหญ่
ครับ
ลูกใดลูกแรกตินี่
หัวลูกแรกครับ
เนาะ
อืมบ่ทันมีบัตร
นี่มีพี่น้องเขามีกันอยู่หน่อยๆนึงนี่
มีกันเดียวหน่อยๆ
นี่แต่ว่าลูกไอ้ กวดแดงดีบดดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ อย่างดีโบดีครับ
พอเอาอยู่ หัวหูหูเฉียงๆนะครับเนาะ
ครับผม
ครอบครัวนี่เป็นเตาสุโตได้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะเห็นป่ะ มาลูกมาเร็วจะเฝ้าไปเลยนะโมเหตุงานก่อนเจ้าของนั่น
เหตุงานเหตุงานอย่าสไปหาเหรียญ
บุญ บุญเออบุญสู้กับพอหน่อยห่อนแมงอะไรนี่
เออห่อนตีนี่
นี่นี่มามารับทางนี้เออนี่สามหมื่นสาม
เออไปเออเออจอดจอดจอดเออ
ครับผม
เออ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอาอยากได้ก็มาเอานะครับ
ครับผม
ต่อไปจัดชุดเด็ดๆให้นะพอหน่อย
จัดชุดเด็ดครับผมเด็ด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 
เออ นี่นะครับเด้อ
นะ
อ่ะ
ฮะ
นี่ต่อไปจะเป็นชุดตั้งฟาร์มเนี่ยพ่อน้อยจัด
สามตัวเนี่ย
ครับผม
สี่หมื่น
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเด้อตัวนี้เป็นชุดตั้งฟาร์มตัวแม่
ครับ ครับหมูเมียทั้งสามครับ เออ
อ่ะตัวแม่ทั้งสามตัว
ครับ
อ่ะมีตัวงามนะครับพี่น้องเป็นแดงโบดสุโต
ครับผม ครับผม
งัวนี่อายุประมาณ
มีมีตระกูลทั้งหมดครับ
งัวอายุจากจังเดือนถึงจังเดือนครับ
งวดตัวละสามเดือนครับผม
งัวตัวละ
ถึงหาสี่เดือนครับ ตัวนี้สิไปสี่เดือนตัวนี้สามเดือน
ตัวนี้วันสี่เดือนตัวนี้สามเดือน
อ่าตัวนั้นสามเดือนกว่า
สูงร้อยยี่สิบกว่าสุดตัวเลยเด้อพี่น้อง
ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอันนั้นร้อยสามสิบ
ยี่ห้า ร้อยสามสิบได้นะครับเนาะ
ครับผม
เออนี่ตัวใหญ่
อ่า ครับ
อ่ะนี่แหละตัวนี้เป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับ
ตัวนี้ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง
ตัวนั้นลูกสติงเล
ลูกสติงเล่
ตัวนั้นลูกแดงใบเล่เออ
เออนั่นแหละ นั่นแหละจังบอกราคาเพื่อเราละเอียดงัวก่อนตัวเนาะ
เออครับผมเออ
สามตัวนี่ชุดตั้งฟาร์มมาเลย
สี่หมื่นครับ สามตัวนี้
เอามองเอาเลยมันวะนี่
มองเอาเลย
ก็จะต่อถอดพี่น้องกันมาสี่หมื่นนี่เอา
แต่ว่าคันแยก
เออ
ตัวละสิบห้า ออกคารถเอง
เอาเอาจังสี่เด้อผู้ใดมีงบถึงยกชุดนี่ไปสี่หมื่นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม เอ่อออกคารถเอง
สี่หมื่นเออถ้าแยกนี่ตัวละหมื่นห้าออกรถเอา
ครับผม ครับผม ครับผม
จะเอาแบบไหนนะครับ
เอาแบบไหน
อันนี้สี่หมื่นเนี่ยพอเอาได้พี่น้องมันงามอยู่
สวยๆมันงามครับ
อนาคตไกลถึงตัวละหมื่นนิดๆนะครับเนาะ
แม่น มือนิดๆครับผม
เออตัวนี้ก็ใส่ร้อยสามสิบ
สามสิบ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบกว่าได้สองตัวนี้
เนื้ออะไรสองตัวละอะไรยี่สิบ
เป็นง้อโบสุโต
โบสุโตครับ
ตัวแม่สุโตนะครับเนาะ
เห็ดเขาได้ตัวหนึ่งแล้ว
เฮ็ดเขาตัวหนึ่งแล้ว
ครับสองตัวพระท่านให้เขา
ตัวกลางหน้าหนาตันๆนี่เฮ็ดเขาแล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออนี่ เอาอยากได้ตัวนี้ก็มาเอานะครับเนาะเออ นี่อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้ง อีกชัดๆนะครับเนาะ นี่ เออ นี่นะครับเด้อเมียตัวงามนะพี่น้อง
ครับผม
เอาเห็นชัดว่าพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมอวยตัวนี้ให้จะเข้ากัน
ใช่ป่ะ เออตัวนี้บ่ไว้ติ
เออ
เออเออจังซั่นนะ
อ่ะนี่นะครับเด้อถ้าสองตัวนี้ก็คุ้มแล้วล่ะครับผม
เออ เออ
นี่เบิ่งเอานะครับเนาะสี่หมื่นนะครับได้สามตัวนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวต่อไปเพิ่นเชาตัวใดนะครับ
รอรอครับ
เออ เอาต่อไปเสานุ่มรอเด้อพี่น้องเด้อ
หนุ่มรอหนุ่มรอ
ตัวนี้สีแดงใหม่
ครับ แดงใหม่
นะครับเฮ็ดเขาเฮ็ดเขาให้แล้ว
ทำเขาไว้แล้ว เออ
อ่ะตัวนี้สีแดงใหม่นุ่มรอ
ครับผม
อ่ะสีแดงใหม่ลูกพ่อไหนครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออ
อ่ะสูงเท่าไหร่
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าสูง
สูงร้อย ยี่สิบ บวกบวกครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าได้เด้อครับย่างต่ำๆพี่น้อง
ประมาณยี่สิบบวกบวกครับยี่สิบห้าได้ครับ
เออนี่ อ่ะ
อืม
นี่นะครับเนาะ เอออ่ะนี่เบื้องด้านหน้าเดี๋ยวราคายังฟังเด้อพี่น้องเด้อแดงดีขายเงาดีนะครับเนาะ
อืม
ตัวนี้พ่อนายเปิดเท่าไหร่
สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าอันนี้ต่อได้ป่ะครับ
เออ ต่อได้
ต่อได้เด้อครับต่อได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
เออ ครับผม
อันนี้คือต่อได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ท่านแม่นหวังเอาครับสิบเก้านี่ก็ได้
ครับผม ครับ
อ่ะนี่นะครับเนาะ เออ นี่ สีกะบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องเด้อ
ครับแดงดีครับ
นี่ แดงดีบักย่างคักเลย
ครับผม
นะครับ เออนี่ นะครับนี่ให้เบิ้งถ่ายยากถ่ายยืน อึบเออนี่นี่ อ่ะ นี่เบิ้งขังทางซ้ายของน้องเขา อ่ะเบิ้งจะชัดได้พี่น้องครับสิบเก้าเนี่ยแหละเออยืนยืนเที่ยงแล้วบัดนี้
สวยๆครับ
นะครับเนาะตัวนี้ไข่สอง โบดดีนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมันชุดสิภาพไปเบิ้งนะครับเนาะน้องตั้งหลังแตกๆดีอยู่ เดี๋ยวใช้เบื้องข้างขวาของน้องเขานะครับ อึบเออ นี่ เดี๋ยวละนี่เบื้องทายเดินทายยางนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับเนาะ
ตัวต่อไปครับผม
โอเค อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวต่อไปนะครับเป็นตัวผู้คือกัน
ตัวผูกันลูกแคบสามหนึ่งกันครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
คือกันนะครับเนาะ
ทำเขาให้แล้วครับ
ทำเขาให้แล้ว
มีร่องรอยเป็นร่องน้ำปีมาแต่โดนๆแต่เกิดแล้วครับหายแล้ว
เค เอฟสามหนึ่ง จักเดือนนะครับนี่
อ่าสี่เดือนครับสามเดือนสี่สี่เดือนเหมือนกันครับ
สามจะสี่เดือนสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม สูงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบทรงสวยตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ครับ สิบเก้าเหมือนกัน
อ่ะสิบเก้าคือตัวแดงนะครับเด้อเอาเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ
ครับ อ่าสิบเก้าครับผม
สิบเก้ากับตัวพุ่นคือกันนะครับเนาะ
ครับผม
เออไข่สองนะครับเด้ออ่ะ
เออ
นี่ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ
เออ
อ่ะ นี่ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งถ่ายเบิ้งไกลๆนะครับโอกาสเนื้อหลาย เอาหางใหญ่ไข่สองนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ บ่มีป่านบ่มีด่างนะครับเด้อตัวนี้
หนังนาดี ครับผม
อ่ะสิบเก้าสวยๆเลย นะครับเออ นี่นี่เบิ้งถ่ายยางเอาหน้าหูสั้นๆนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่เบิ้งเอาตัวนี้หมื่นเก้านะครับ
ครับ
เออ อ่ะผู้นี้ผู้ใดเห็นชุดตั้งฟาร์มสี่หมื่นนี่พี่น้องครับ
อืม
เห็นมาท่านชัดเบิ้งอ๋อตัวนี้บ่แม่นนะครับเด้อตัวนี้ลูกตัวพุ่น
มาเมียน
เออนี่เอาเบิ้งเอาเดี๋ยวใส่เบิ้งตัวนี้ย่างนะครับเนาะเออ
เดินเดินลูกเดินเดิน
นี่นะครับ
เดิน
เออเออนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวต่อไปนะครับเนาะ
ตัวสุดท้ายตัวที่สิบสี่ครับ สูงร้อยสามสิบห้า
เออ
ลูกเคฟสามหนึ่งเหมือนกันครับ
เออ นี่นะครับพี่น้องเอ้า ลูกเคฟสามหนึ่งสูงร้อยสามสิบห้า
ครับผม
อ่าตัวนี้ตันดีบักหนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตันดี
อ่าเดี๋ยวเบิ่งทางหน้ากันนะครับเนาะทางนี้ลูก เออ
ยังไม่ได้ทำเขาครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้เห็ดเขาเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะอันนี้มา นี่ตัวเลี่ยมหลังตรงๆนี่นะครับเนาะ
อ่า
ไข่สอง
ครับ
ลูกปวดสามขาสามหนึ่ง
ครับผม
อ่ะลูกเคฟสามหนึ่งเหมือนกันถ่ายพี่น้องครับ เด้อเงาหางบักใหญ่เลยนะครับเนาะตัวนี้
ครับผม
เออ นะครับอ่ะนี่เบิ่งทางหน้า ดูชัดๆนะครับ
เจ็ดเดือนครับ
เออ นี่
อืม
นี่เด้อเดี๋ยวเป็นทุนติดถามราคาให้นะครับเด้อพี่น้องเอาเบื้องหลังนะครับเนาะเจ็ดเดือน เดี๋ยวสิอวยให้พี่น้องถามดีๆนะครับเนาะ เออ อ่ะ อ่ะ นี่ เจ็ดเดือนตัวนะ
ครับผม
เอออ่ะตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่
ออกคารถเองยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนะครับเนาะเออ นี่ออกคาราเดงสองหมื่นสามพี่น้องครับ
ครับผม
อ้าวเลือกเอานะครับเนาะ นี่เออเดี๋ยวเบื้องนอกต่างๆหลังตรงๆอ่ะนี่
ตรงตรงตรงตั้ง ครับ
เอาผู้ใดหาพอพันธุ์ยูมีไห่สามตัวเด็ดๆเลยพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
นี่ดูมุมนี้นะครับเนาะ ใครสองเอาเล็บบ่มีปัญหาเงาหางบักง่ายเลยพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับผม
เอาเลือกเอานะครับเนาะ
อ่า ครับผม
สีบ่มีป่านบ่มีด่างนะครับ
ครับผม
อ่ะอยากได้ก็มาเอา มักตัวใดมาเอาเด้อพี่น้องเด้อจากข้อของพ่อน้อยนะครับเนาะ
ครับ บักหลายเลยครับ ครับผม
อ่า นี่ เออนี่เบิ้งมุมนี้บัดนี้เอา
สวยๆหนัง
สองหมื่นสาม
เออ
นะครับ
ออกเราเองตัวนี้
ผมพยายามเดี๋ยวเบิ้งทุกมุมนะพี่น้องเดี๋ยวเอาเบิ้งมุมนี้กัน นี่ชัดๆนี่แหละครับผมเอา มันนี่ก็มีให้ประมาณนี้หลายตัวอยู่น่าสนนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ